มีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ขอให้ปรึกษาหารือกัน ดูแลสุขภาพให้ดี อยู่กันเป็นคู่บัดดี้ปรึกษาหารือกัน เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะ ทำหน้าที่แทนพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ในการที่จะปกป้อง อธิปไตยผืนแผ่นดินนี้ ตามหน้าที่ตามบทบาทของพวกเราอย่างดีที่สุด นะครับมั่นใจว่าพวกเราจะทำหน้าที่ได้ดี ขอให้ ดำรงความมุ่งหมาย รักษาประสิทธิภาพ การทำงานที่ผ่านมาได้ดีแล้วก็ขอให้ ปฏิบัติ ตรงไปตรงมาและทำหน้าที่ให้ตัวเองให้ดี ฝากผู้บัญชาทุกระดับชั้นได้กำกับดูแลให้เป็นไปตามนโยบาย และดูแลความไว้วางใจลูกน้องทุกคน ช่วงนี้เป็นหน้าฝน หน้าฝน ฝากผู้บัญชาได้ดู ที่การทหารบกท่านก็ได้ฝากมาเรื่อง ความเป็นอยู่ เสื้อกันฝน ที่พักที่อาศัยก็ขอให้ ให้ความสำคัญ นะครับแล้วก็ ถ้าขาดเหลือสิ่งไหนก็ขอให้แจ้งผ่านผบ.กองกำลังขึ้นมา ก็มีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งที่พร้อมที่จะให้การสนับสนุน กองทัพบกเองก็ พร้อมที่จะดำเนินการอยู่แล้วนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้น้องๆทุกคน ประสบความสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพอนามัย แข็งแรง พร้อมที่จะทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ เป็นหน้าด่านที่สำคัญให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไปแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคน ขอบใจมากเชิญ